สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับคนละครึ่งมาฝากทุกคนนะคะ รัฐบาลอนุทินช่วยจ่ายสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ใครรับสิทธิ์บ้าง รูปแบบโครงการในรัฐบาลอนุทินจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มประชาชนผู้เสียภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดา สอง กลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะ รัฐบาลได้มีการปรับปรุงเงื่อนไขผู้ใช้สิทธิ์ใหม่นะคะ กลุ่มประชาชนผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา รัฐช่วยจ่ายให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบต่อ สี่สิบ ประชาชนทั่วไปรัฐช่วยจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ โครงการคนละครึ่ง จะดำเนินการได้ทันทีภายใน สอง สัปดาห์หลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งจะโยงกับงบประมาณที่ใช้ในโครงการนี้ด้วย ซึ่งจะใช้งบกลางของกระทรวงการคลังจำนวน สองจุดห้า หมื่นล้านบาท เพราะงบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มาดูวิธีติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะคะ โทรศัพท์ที่สามารถโหลดแอปเป๋าตังได้ คือโทรศัพท์ที่มีระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่านี้ไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะคะ วิธีโหลดแอปเป๋าตังขั้นตอนแรกไปที่ Play Store พิมพ์คำว่าเป๋าตังในช่องค้นหา เลือก จี อี ที หรือเลือกติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง เลือก G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน กรณีลงทะเบียนแล้วเลือกเข้าใช้งาน G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน หากกรณียังไม่ได้ลงทะเบียนเลือกลงทะเบียน G-Wallet กับโครงการ ยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูลและการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน กรณียืนยันตัวตนด้วยกรุงไทยเน็กต้องทำธุรกรรมพินหกหลักและข้ามไปขั้นตอนที่หก สแกนและกรอกข้อมูลบัตรประชาชน ยืนยันด้วยรหัส โอ ที พี กรณียืนยันด้วยกรุงไทยเน็กข้ามไปขั้นตอนที่แปด สแกนใบหน้า พอยืนยันตัวตนสำเร็จจะแสดงหน้า Home Wallet แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือถือเป็นการเสร็จสิ้นการสมัครเป๋าตังแล้ว